แอร์นะครับ เรารู้ยังว่าหลักสูตรแอร์คือหลักสูตรไหน หลักสูตรอะไรครับ แอร์จบนะครับ เป็นหลักสูตร อะไรนะ ช่าง ทำความเย็น นะครับ แล้วติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับอ่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์หนึ่งเลยครับ
ก็สวัสดีคณะอาจารย์และก็สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์จะมา talk แอร์ นะครับความเย็น ที่บ้านเรานั่นแหละความเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นให้รู้จักก่อน แอร์ที่บ้านเรามันแยกเป็นสองส่วนนะครับก็มีส่วนเย็นและส่วนร้อนส่วนเย็นจะอยู่ภายในบ้าน เขาเรียกคอยเย็น ส่วนร้อนจะอยู่ด้านนอกเขาเรียกคอยร้อน นะครับทีนี้มันเย็นได้อย่างไรเย็นเพราะจะมีสารความเย็นนะครับสารความเย็นหรือที่เราเรียกว่า น้ำยาแอร์นั่นเองนะครับแล้วแต่เบอร์แล้วแต่รุ่นยี่ห้อจะผลิตมานะครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่จะทำให้แอร์มันเย็น เป็นส่วนประกอบสำคัญอีก ชิ้นหนึ่งนะครับก็คือคอมเพรสเซอร์วันนี้จะให้รู้จักคอมเพรสเซอร์กันคอมเพรสเซอร์คืออะไรนะครับคอมเพรสเซอร์มันก็คือมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับมอเตอร์ตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ที่ทำเป็นทรงกระบอกอย่างนี้ แต่ประกอบขึ้นมาเป็นส่วนคอยล์ร้อนแล้วเขาเรียกว่าคอนเดนเซอร์ condensing แล้วแต่ใครจะเรียกหรือว่าส่วนคอยล์ร้อนนะครับมันจะมีระบบดูดและอัดนะครับดูดก็คือดูดเอาความเย็น ที่อุณหภูมิต่ำนะครับอุณหภูมิต่ำความร้อนต่ำกลับมา ที่ทางส่งทางส่งก็คือตัวที่จะส่งน้ำยา กลับไปที่คอนเดนเซอร์ก่อน พอส่งมาที่คอนเดนเซอร์เพื่อระบายความร้อนเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาที่คอยล์เย็นเหมือนเดิมนะครับนี่คือการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับหรือคอยล์ร้อนนั่นเองนะครับดูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าจะสามารถทำให้บ้านเราเย็นได้นะครับในห้องนะครับถ้าใครนะครับสนใจอยากจะเรียน นะครับก็ ไปสมัครเรียนได้นะครับอยากรู้ลึกรู้จริงรู้กว้างกว่านี้นะครับว่าแอร์เป็นยังไงความเย็นคืออะไรคอยล์ร้อนคืออะไรคอยล์เย็นคืออะไรนะครับสามารถสมัครเรียนได้นะครับที่เคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับพร้อมเสมอนะครับรู้ลึกรู้จริงนะครับมีปฏิบัติงานจริงได้ทำทุกอย่างจริงนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำการสตาร์ทคอมเพรสเซอร์ให้เราดูกันว่าการทำงานเป็นยังไงส่งความเย็นยังไงดูดความ เย็นกลับมายังไงนะครับ นี่คือการดูดกลับนะครับ ดูดกลับความเย็นนะครับ กลับเข้ามาที่คอมเพรสเซอร์แล้วก็ส่งออกไปที่คอยล์ร้อน เพื่อทำให้สถานะที่เป็นแก๊สเกิดการควบแน่นนะครับ แล้วพร้อมที่จะฉีดให้เป็นไอกลับมาเข้าที่ evaporator หรือคอยล์เย็นในห้องเรานั่นเองนะครับ ใครอยากพิสูจน์ใครอยากจับเชิญได้เลยนะครับ ทางนี้ครับ มาลองพิสูจน์ดูได้ครับ มากด มาจับมาดูว่ามันเป็นยังไง นี่คือคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวที่จะส่ง นี่คือส่งนะครับ นี่คือทางส่ง นี่คือทางดูดกลับนะครับ นี่คือดูดกลับ ดูดความเย็นกลับมา เพื่อที่จะส่งกลับไป มันจะเป็นชีวิตวงจรปกติอย่างนี้ ส่งไปดูดกลับ ส่งไปดูดกลับ เย็นอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับ จนกว่าเราจะปิดมันนะครับ ถ้าใครอยากเรียน แอร์ก็ลงได้นะครับ ใครอยากรู้ มากขึ้นก็เชิญได้นะครับ เจอกับอาจารย์หนึ่งได้นะครับ รออยู่เสมอนะครับ ทุกท่าน ขอบคุณครับ